สวัสดีค่ะ รันรัน channel นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ การ พับ กระทงนะคะ จากลอตเตอรี่นะคะ เป็นใบไม้สวยๆนะคะ มาวางติดกันนะคะสองชั้นนะคะทำไม่ยากเลยทำง่ายๆนะคะ ก็ไปลองทำดูนะคะลอตเตอรี่เราเก็บไว้นะคะ เอามาใช้ประโยชน์ได้นะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ กระทงใบไม้ลอตเตอรี่นะคะ ไปดูเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเตรียมฐานรองกระทงก่อนนะคะ โดยเราจะใช้กระดาษลังนะคะ ตัดเป็นวงกลมนะคะ มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 12 เซนติเมตรนะคะ รัศมีก็ 6 เซนติเมตรนะคะ หรือใครต้องการเพิ่มขนาดก็ได้นะคะ เอามาวางซ้อนกันนะคะ โดยใช้กาวลาเท็กซ์นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวอัดให้กระดาษกาวนะคะ ติดกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะติด ลอตเตอรี่นะคะ เป็นการรองพื้นนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ทากาว เราใช้กาวลาเท็กซ์นะคะ ทาให้ทั่วนะคะ แล้วเราก็วางแผ่นลอตเตอรี่นะคะ เราจะใช้2ใบนะคะ เพราะว่าความยาวของลอตเตอรี่นะคะ เท่ากับ 12 เซนติเมตรก็เท่ากับ เส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมพอดีนะคะ ใช้2แผ่นนะคะ ติดได้ตามนี้นะคะ เราก็จะตัดให้เป็นวงกลม เมื่อได้ตามแบบนี้นะคะ เราก็จะวางพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำกลีบกระทงนะคะ กลีบกระทงนะคะ เราจะพับเป็นแบบ ใบไม้แบบนี้นะคะ สวยๆนะคะ ซึ่งทำไม่ยากเลยนะคะ ก็เรามาลองทำดูกันเลยนะคะ เราใช้ลอตเตอรี่1ใบนะคะ เราพับครึ่งค่ะ พับครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วเราก็คลี่ออก จับนะคะ ปลายด้านขวามือข้างบนนะคะ พับลงมาตรงกึ่งกลาง แบบนี้นะคะ ด้านซ้ายมือก็พับลงมา จะเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับประกบติดกัน แบบนี้ ใช้มือขวานะคะ ปลายนิ้วมือขวาหรือมือซ้ายก็ได้แล้วแต่เราถนัดนะคะ จับแบบนี้นะคะ ก็พับ ตามแบบนะคะ จับเป็นกลีบนะคะ เสร็จแล้วก็พับขึ้นอีกหนึ่งครั้ง ทั้งสองข้างเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พับลงค่ะ ทั้งสองด้าน แบบนี้นะคะ แล้วก็พับขึ้นอีกหนึ่งครั้ง พับสลับไปสลับมาตามแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปใบไม้แบบนี้นะคะ ตอนนี้ยังมีเหลืออีกนิดหน่อยนะคะ เราก็พับลง ทั้งสองด้านเลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ จะเป็นรูปใบไม้นะคะ พับง่ายๆแบบนี้เองนะคะ เสร็จแล้วตรงปลายนี้นะคะ เราก็แม็ก ใช้แม็กเย็บเลยค่ะ จะได้กลีบกระทงนะคะ เป็นรูปใบไม้สวยๆแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้กลีบกระทงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำกลีบกระทงนะคะ ไปติดกับฐานกระทงเลยนะคะ โดยเราจะใช้เป็นกาวปืนนะคะ ไปดูกันทำกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ติดกลีบกระทงนะคะ เป็นกระทงใบไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่เทียนกับธูปนะคะ ตรงกลางนะคะ เราเจาะรูก่อนนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ธูปกระเทียนลงไปนะคะ เราทากาวที่ปลายไม้นะคะ เพื่อให้กาวยึดติดกับฐานกระทงนะคะ ก็คือ กระดาษลังนะคะ แบบนี้นะคะ ธูปด้วยเหมือนกันนะคะ ก็แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเอาดอกไม้นะคะ มาวางรอบๆนี้นะคะ ให้สวยงามนะคะ เรามีดอกดาวเรืองอยู่นะคะ เราก็จะวาง ถ้าไม่มีดาวเรืองเราใช้ดอกไม้อื่นก็ได้นะคะ เราจะแบ่งดาวเรืองนี้นะคะ แบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็วางไปรอบๆเทียนกับธูปนะคะ อันนี้เราก็ใช้ดอกเดียวนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ กระทงใบไม้นะคะ ทำง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ